เฮ้ยพวกแกไหนๆก็สอบเสร็จกันแล้วเราไปเที่ยวไหนกันดีวะ
เออจะอยู่เหมือนกันเลยว่ะแก หลังจากที่อ่านหนังสือกันอย่างหนักหน่วง
อืม
จะไปมันดี
ว้า
แต่ดีแท้ที่สุดอันนี้โดนลงจี
ว
เฮ้ยแต่แกอย่าลืมนะไปมาลดีฟไหนจะค่าที่พักค่าเครื่องค่ากินแพงเวอร์นะแกไม่เอาอะกลับมาเงินหมดพอดี
เออเห็นด้วยกับติ๊บว่ะ
เรื่องมากตลาดนัดพอพอพอจบ
ฉันนึกออกแล้วแก ฉันอยากไปตามรอยซีรีส์ว่ะ ไปตามหาโอปป้าอะไรประมาณเนี้ย
ที่ไหนวะไอ้ที่ได้ของแกอะ
เกาหลีไงแก
เฮ้ยไปไปไปฉันอยากไปเที่ยวเกาะเชจู
เออเออเออดีเหมือนกันฉันก็อยากจะไปถนนกังนัมเหมือนกัน
โอเค ไปกัน
เฮ้
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงน้องรัก
อาทิตย์หน้าพี่ว่างปะ ฉันกับเพื่อนๆอ่ะจะไปเกาหลีกันว่าจะให้พี่พาไปเที่ยวสักหน่อย
อาทิตย์หน้าเหรอก็ว่างนะแล้วมากันกี่คนอ่ะถ้ามาเยอะๆพี่เลี้ยงไม่ไหวนะ
สี่คนเอง
โอเคจะบินมาวันไหนโทรบอกพี่ละกันเดี๋ยวพี่ไปรับถ้างั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ
โอเค เจอกัน
เนี่ยมาไม่ทันเดี๋ยวก็ตกเครื่องกันพอดี
แกแกแก ถึงนานหรือยัง
เอาแล้วไปไหนมา
ไปเข้าห้องน้ำมาพาไอติ๊บไปเข้าห้องน้ำมันดีใจจนขี้แตก
ตื่นเต้นเหรอแก
สวัสดีค่ะ สายการบินช้างไทยแอร์ไลน์ยินดีต้อนรับค่ะ
อืมของรู้สั้นจัง
เชิญค่ะ
โหแกนี่เหรอวะสนามบินอินชอนโคตรใหญ่เลยฉันฝันไปป่ะเนี่ยเนี่ย
มามามาเดี๋ยวฉันตบแกให้หน้าหันเลย
โหปิ๊กพี่แกมาหรือยังมันไม่ใช่หรอกพวกเราตั้งไว้ที่สนามบินนะเว้ย
ใจเย็นๆเว้ย ฉันไลน์ไปหานางละ นางกำลังจะมา เฮ้สาวๆพวกแก นี่พี่สาวฉันนะ ชื่อฟาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าหิวกันไหมทานอะไรกันมาหรือยังล่ะ
ไม่หิวค่ะ กินกันมาแล้ว อยากจะไปเที่ยวแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนไหมเอาของไปเก็บ เอาของไปเก็บก่อน แล้วพักที่ไหนกันล่ะ
อืม พักที่บ้านพี่สาวแล้วเลยค่ะ ประหยัดจะได้เหลือตังค์ไว้ช้อปปิ้งด้วย
ปรึกษากันก่อนไหม นี่ไม่ค่อยจะงกเลยเนี่ยหล่อน ตามสบายเลยนะสาวๆที่แรกที่ฉันจะพาพวกแกไปไปรู้จักกับวิถีชีวิตของชาวเกาหลีกัน
ว่าแต่เจจะพาพวกเราไปเที่ยวที่ไหนกันล่ะคะ
ที่นั่นที่ไหนเหรอคะ
ตามมาเดี๋ยวก็รู้เองเลยค่ะ
มามามาเอากระเป๋ามาเก็บก่อน
เอากระเป๋าไปเก็บ
ยางดง เป็นหมู่บ้านมรดกโลกเก่าแก่ของเกาหลีใต้ ที่มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจซอนหรือประมาณ ห้าร้อย ปีมาแล้ว และได้รับการจัดลำดับให้เป็นสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมพื้นบ้านอีกด้วย เป็นหมู่บ้านที่วางฮวงจุ้ยดีที่สุด ซึ่งมีผลกระทบต่อความเชื่อเรื่องโชคลาภ และยังมีผลทำให้บรรยากาศและทัศนียภาพรอบๆหมู่บ้าน สวยงามและน่าหลงใหลอีกต่างหาก เมื่อไปหมู่บ้านโบราณยางดง จะสังเกตเห็นว่าถ้าบ้านไหนมีฐานะดี หรือเป็นชนชั้นสูง จะตั้งบ้านเรือนของชนชั้นสูงอยู่บนเนินเขา หลังคามุงด้วยกระเบื้อง ส่วนบ้านไหนมีฐานะรองลงมา หรือเป็นชนชั้นล่าง จะปลูกอยู่ด้านล่างหุบเขา หลังคาจะมุงด้วยหญ้าแห้งหรือฟางข้าว
ฟางคะคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาประกอบอาชีพอะไรกันคะ
ก็ส่วนใหญ่นะจ๊ะเขาจะทำอาชีพเกษตรปลูกผักและเลี้ยงสัตว์จ้ะ
ไม่ว่า บรรยากาศที่นี่เงียบสงบร่มเย็นจังเลยนะคะ
เฮ้ยพวกเราถ่ายรูปกันเถอะ
ได้ได้ได้
มามามา
เดินเที่ยว
เจ๊เจ๊
เดินเที่ยวจนเริ่มหิว พี่สาวปิ๊กเลยพาไปรับประทานอาหาร
ที่นี่มีอะไรอร่อยแนะนำบ้างคะ
อันนี้เลยถ้าไม่กินถือว่ามาไม่ถึงเกาหลีแล้ว กินดีๆที่ไหนก็ได้หิวแล้วตอนนี้หิวมาก
ใช่หิวมาก
ใช่หิวด้วย
ไปไป ไปไปกันเลย
ไปกันเถอะไปไป เฮ้ยเก๋
กินอะไรดีนะ
นั่นไงพนักงานมาแล้ว ดีดี
กินอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็น่ากิน
ไหน
นี่ไง นี่ไง
เนงมยอน คือบะหมี่เย็น แปลว่าก๋วยเตี๋ยว คนเกาหลีนิยมรับประทานเนงมยอนหรือบะหมี่เย็นกันมาก ในฤดูร้อนหรือฤดูหนาว โดยช่วงฤดูร้อน ก็มักจะทาน มุนเนงมยอนหรือบะหมี่เย็นแบบน้ำ แต่ถ้าเป็นฤดูหนาว ก็เป็นบิบิมเนงมยอน หรือบะหมี่เย็นที่เป็นแบบเผ็ด กิมจิ ไปเกาหลีแดนกิมจิ ถ้าจะไม่เอ่ยถึงกิมจิคงไม่ได้ กิมจิเป็นอาหารประเภทเครื่องเคียง ไม่ได้เป็นเมนูหลัก แต่จะมี ประจำทุกมื้อ ถือว่าขาดไม่ได้เลยทีเดียว ที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักคือ กิมจิผักกาดดอง แต่จริงๆแล้วยังมีกิมจิอีกนับร้อยแบบ ซึ่งวัตถุดิบที่แตกต่างกัน บิบิมบับ มาจากคำว่าบิบิม หมายถึงการคลุกเคล้า ข้าวยำ ส่วนคำว่าบับหมายถึงข้าว บิบิมบับเลยถูกคนไทยเรียกว่าข้าวยำเกาหลี ซึ่งในสมัยก่อนบิบิมบับเป็นตัวแทนอาหารเกาหลีตามธรรมเนียมเก่าแก่ดั้งเดิม ในวันหยุดที่สำคัญ เช่น เทศกาลชูซอก ในปัจจุบันเป็นอาหารที่รู้จักกันแพร่หลายมากขึ้น ซึ่งได้จัดว่าเป็นอาหารที่มีความสมดุลและมีอาหารครบถ้วน เพราะมันมีผักต่างๆ พร้อมกับเนื้อสัตว์หมัก มีพริกเกาหลี ปรุงพิเศษเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติและทำให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันอย่างลงตัว ตักคาบิ ไก่บาร์บีคิวผัดซอสอาหารที่สร้างชื่อให้กับเมืองชุนซอน โดยเป็นการนำไก่บาร์บีคิวข้าวเหนียว มันหวานผักต่างๆ ลงผัดรวมกับซอสพริกไทยแดงแบบเกาหลี เวลารับประทานอาหารจะนำผักกาดเขียวมาห่อรับประทานอาหาร หลังจากทานไปสักพักจะนำข้าวสวยและสาหร่ายแห้ง มาผัดรวมกับทัดคาบิ เรียกว่าทัดคา บิโบคึม เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงเช่น โอเด้งปรุงรส กิมจิ หรือน้ำซุปเย็น
โอ้ยอิ่ม
โอ้ยอิ่มจัง เพิ่มพลังกันแล้วเราไปต่อกันเลยไหม
โอ้ยกลับไปพักผ่อนเอาแรงก่อนเถอะไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่ะ อ่ะโอเคตามใจแล้วกัน
เขาทำอะไรอ่ะคะเจ๊ นี่มันเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ถือว่าเป็นการให้เกียรตินะจ๊ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อีเชี่ยที่ม้าไม่ทันแล้ว
โอนโนอึนดงซองซอกกีบิบิมบับ อ่าคำเคสระ คำซา นี่คุณป้ายูริจากเด็กๆ คุณป้าขออยู่ข้างบ้านเรานี่เอง และคุณป้ายูริจะมารับประทานอาหารร่วมกับเราด้วยนะคะในมื้อนี้
อ๋อค่ะ อันยอง
นี่แน่
โอ๊ย ตีหนูทำไมคะ
วัฒนธรรมการกินอาหารที่นี่ต้องให้ผู้อาวุโสสุดตักก่อนนะจ๊ะ ผู้น้อยถึงจะกินได้
อ๋อ ขอโทษด้วยค่ะ วัฒนธรรมเกาหลี
คนไม่รู้ไม่ผิดจ้ะ กินกันต่อเลยเถอะ
ทำไมคุณป้าซดซุปเสียงดังจังคะ
เป็นเรื่องปกติจ้ะ การกินแบบนี้ถือเป็นการให้เกียรติคนทำอาหาร ว่าอาหารมื้อนี้อร่อยมาก
อ๋อ งั้นหนูลองบ้างดีกว่า
โซลทาวเวอร์ หรือหอคอยเอ็นโซล หรือนัมซันทาวเวอร์ ตั้งอยู่บนภูเขานัมซาน เป็นจุดท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของกรุงโซล เพราะเป็นจุดชมวิวที่มองเห็นวิวทั่วทั้งกรุงโซล คนที่มาเที่ยวที่นี่ส่วนมากจะเป็นคู่รักทั้งชาวเกาหลีและนักท่องเที่ยวต่างชาติ คู่รักส่วนมากจะเตรียมกุญแจมาคล้องตรงรั้วข้างบนโซลทาวเวอร์ เพราะมีความเชื่อกันว่าคู่รักที่ได้มาคล้องกุญแจที่นี่จะรักกันยาวนานตลอดไป เกาะเชจู หรือ เชจูโด เกาะเชจูเป็นที่รู้จักของคนไทยมากพอสมควร โดยเฉพาะแฟนซีรีส์เกาหลีอย่างแดจังกึม ก็จะยิ่งคุ้นหูกับชื่อนี้ เพราะมีปรากฏเป็นฉากอยู่ในละครด้วย และเกาะเชจูก็ไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่ฉากในละครเท่านั้น เพราะที่นี่มีฐานะเป็นหนึ่งในเก้าจังหวัดของเกาหลีใต้ และแม้ในอดีตเกาะเชจูจะถูกจัดสรรให้เป็นพื้นที่สำหรับคุมขังนักโทษโดยตัดขาดกับแผ่นดินใหญ่ แต่ปัจจุบันเกาะเชจูกลายเป็นเกาะสวาทหาดสวรรค์ชื่อดังของเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกาะเชจูมักเป็นที่หมายของหนุ่มสาวที่วางแผนมาแต่งงาน ฮันนีมูน หรือพักผ่อนตามประสาคนมีความรัก เพราะทั้งสถานที่และบรรยากาศช่างเป็นใจเสียเหลือเกิน ด้วยอากาศที่เย็นสบายที่มีอุณหภูมิเฉลี่ย สิบห้า องศาเซลเซียสตลอดทั้งปี ในฤดูร้อนก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า องศา คู่รักและคู่แต่งงานชาวเกาหลีส่วนใหญ่จะมีเกาะเชจูเป็นจุดมุ่งหมายในชีวิตที่จะพากันมาฮันนีมูนให้ได้กันสักครั้งหนึ่ง ตลาดอินซาดง ตลอดตามแนวถนนจะมีร้านขายของเก่า วัตถุโบราณ ทั้งที่เป็นของเก่าจริงๆ กับของที่ทำเลียนแบบขึ้นมาใหม่ เพื่อขายให้กับนักท่องเที่ยวในราคาที่ถูกลง ร้านขายงานอิสระ ของที่ระลึกเก๋ๆ รวมถึง พู่กัน สมุดทำมือ พัด ที่กั้นหนังสือ ตุ๊กตา หน้ากาก ไม้แกะสลัก สร้อยคอรูปแปลกๆ มีมาให้เลือกมากมาย ในวันเสาร์อาทิตย์ จะมีการปิดถนนไม่ให้รถยนต์เข้า เพื่อทำให้ถนนสั้นๆเส้นนั้นเป็นถนนคนเดิน เทศกาลชินโดยองดึงน้ำทะเลแยก เทศกาลนี้จะเกิดในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ทะเลช่วงเกาะชินโดและเกาะโมโด ห่างจากฝั่งโฮดองริในจังหวัดชลนัมโด นั่นเป็นส่วนที่มีกระแสน้ำต่ำสุดในเดือนที่สามทางจันทรคติ ซึ่งน้ำลดจะเกิดถนนใต้ทะเลกว้าง สี่สิบ เมตร ยาว สองจุดแปด กิโลเมตร ซึ่งเป็นที่รู้จักแก่โลกเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดยท่านปีแอร์ รังดี ท่านอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำเกาหลี ได้รายงานปรากฏการณ์ประหลาดนี้ในสื่อของฝรั่งเศสว่าเป็นราวกับปาฏิหาริย์ของโมเสส ในรูปแบบเกาหลี ตำนานของปรากฏการณ์นี้มีอยู่ว่า ในอดีตกาลชาวเกาะได้รับความเดือดร้อนจากบรรดาเสือ ในปีหนึ่ง การรุกรานของเสือเริ่มเพิ่มขึ้นและร้ายแรง จนทำให้ชาวเกาะทั้งหมดต้องพลัดพรากจากบ้านหนีไปยังเกาะโมโด เว้นแต่เพียงหญิงชราผู้หนึ่งชื่อยายป้อง ซึ่งสวดภาวนาด้วยแรงศรัทธาทุกวันว่าจะได้เห็นหน้าครอบครัวอีกครั้ง และแล้วเทวดาก็ช่วยยายด้วยการแบ่งทะเลออก เทศกาลชินโดยองดึงแสดงให้เห็นถึงการเฉลิมฉลองอันน่าปิติยินดีด้วยพิธีสักการบูชาต่อยายป้อง เทศกาลจัดแสดงตามตำนานด้วยการล่องทะเลด้วยแพท่อนซุง การสักการะของชาวประมงต่อเทพแห่งทะเล และการชุมนุมของกุ้งหอยบนถนนทะเล การร้องเพลงเวลาทำงานของชาวเกาะชินโด เพลงของพวกหามหีบศพ งานรื่นเริงของบรรดาผู้ไว้ทุกข์ และการแสดงพื้นบ้านต่างที่เป็นลักษณะเฉพาะของเกาะชินโด จัดขึ้นที่สิ่งหลงเหลือจากประวัติศาสตร์ อาทิ ที่ยองจางซังซอง และนัมโดซกซอง ที่ถูกสร้างในสมัยราชวงศ์โคเรียว และอุลลิมซานบัง ห้องทำงานของโฮยู จิตรกรผู้มีชื่อเสียงในปลายราชวงศ์โชซอน เทศกาลโคมไฟดอกบัว จัดขึ้นที่กรุงโซลของทุกปีในวันวิสาขบูชา สืบเนื่องมาตั้งแต่ในช่วงราชวงศ์โกเรียว เมื่อศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ชาวพุทธศาสนิกชนในเกาหลีใต้จะเดินขบวนแห่โคมไฟดอกบัวและเดินขบวนแห่มังกรเพื่อฉลองวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ภายในงานจะมีโคมไฟดอกบัวหลากสี กว่า หนึ่งล้านดวง พร้อมด้วยขบวนพาเหรดต่างๆ ทั้งที่มาจากเกาหลี และคนต่างชาติที่นับถือศาสนาพุทธ ผู้ร่วมงานจะได้เดินชมนิทรรศการต่างๆ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ชมวิธีการทำโคมบัว และการแสดงพื้นเมืองต่างๆ
ปลอดภัยนะจ๊ะเด็กๆค่ะ
บ๊ายบาย